พร้อมแล้วกราบ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเล หิยะทาลังอาโลปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิลาปาลินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกตาปนากาลภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมกาลังกะโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นิมนต์ท่านณัฐบอกบุพกรบุพกิจ
ขอโอกาสนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุพกรสี่อย่างคือ 1. ปัดกวาดโรงอุโบสถได้กระทำแล้วขอรับ 2. การตามประทีปก็นี่เป็นเวลากลางวันจึงไม่จำเป็นต้องตามประทีปขอรับ 3. การเตรียมน้ำใช้น้ำฉันได้เตรียมแล้วขอรับ 4. การปูลาดอาสนะ ได้ปูลาดอาสนะแล้วขอรับ บุพกรสี่อย่างได้เสร็จสิ้นดีแล้วขอรับ บุพกิจมีห้าอย่างคือ 1. การนำฉันทะ การนำฉันทะของภิกษุไม่มีขอรับ 2. การนำปาริสุทธิ การนำปาริสุทธิของภิกษุผู้ควรนำมาไม่มีขอรับ 3. การบอกฤดู ก็ฤดูอุโบสถในพระศาสนานี้มีสามฤดูคือ 1. เหมันตฤดูฤดูหนาวมี8อุโบสถ 2. คิมหันตฤดูฤดูร้อนมี8อุโบสถ 3. วัสสานฤดูฤดูฝนมี7อุโบสถกับ1ปวารณา ก็อุโบสถนี้เป็นของเหมันตฤดูฤดูหนาวอุโบสถนี้เป็นอุโบสถที่6ล่วงไปแล้ว5อุโบสถยังไม่มาอีก2อุโบสถขอรับ 4. การนับจำนวนภิกษุก็ในอาวาสนี้มีภิกษุ3รูปจึงพึงแสดงปาริสุทธิขอรับ 5. การให้โอวาทแก่ภิกษุณีผู้มาขอ ก็ภิกษุณีไม่มีจึงไม่ต้องให้โอวาทขอรับ บุพกิจ5อย่างเหล่านี้เสร็จดีแล้วขอรับ องค์แห่งปัตตกละสี่อย่างคือ 1. ต้องเป็นวันอุโบสถ ก็วันนี้เป็นวันอุโบสถขึ้น15 ค่ำเดือน 3ขอรับ 2. มีภิกษุสมควรแก่การทำสังฆอุโบสถขอรับ 3. ภิกษุในอาวาสนี้ไม่มีสภาคาบัติขอรับ 4. บุคคลผู้ต้องห้ามไม่มีปรากฏในหัตถบาทนี้ขอรับ องค์แห่งปัตตกละความพร้อมพรั่งสมบูรณ์ดีแล้วขอรับ สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตุเม อายสมันตา อจุโปสโท ปันนรโส ยถายสมันตานังปัตตะกลัง มะยังอัญญมัญญังปาริสุทธิอุโปสถัง กะเลยยามะ ปริสุทโธอหังอาวุโสปริสุทโธติมัง ทาเลทะ ปริสุทโธอหังอาวุโสปริสุทโธติมังทาเลทะ ปริสุทโธอหังอาวุโสปริสุทโธติมังทาเลทะ
สาธุสาธุสาธุ ปริสุทโธอหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรธา ปริสุทโธอหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรธาปริสุทโธอหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรธา
สาธุสาธุสาธุ
ปริสุทโธอหังภันเตปริสุทโธติมังทาเลทะ ปริสุทโธอหังภันเตปริสุทโธติมังทาเลทะ ปริสุทโธอหังภันเตปริสุทโธติมังทาเลทะ
สาธุสาธุสาธุ ไม่มีก็กลับละ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ